ขายเป็นเหมือนนาฬิกาธรรมดาแต่พอเอามาใส่แล้วเป็นแหวน
ใช่ครับ เป็นแหวนเป็นแหวนเออแล้วแบบ
มันย่อส่วนอะ
นาฬิกาเดินได้จริงด้วยแต่ไม่ต้องการไง
อืม
ไม่ได้อยากใส่แหวน
อ่ะสนุกสนานสองคนเนี่ยจริงๆอีกอย่างที่นิสัยเหมือนกันมากคือเรื่องช้อปปิ้งเนอะ
อือฮึ
เธอเป็นคนเวลาแบบเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเธออื้อหือ
กระหน่ำ summer sale เธอ
เออเห็นแล้วแบบ
วันนี้ยังบังเอิญใส่รองเท้ามาเหมือนกันเลย
เออ
เออ นี่
เขาชอบเขาชอบบังเอิญ
อุ้ยจริงด้วยอ่ะเอ
เออน่ารัก
เขาเขาชอบบังเอิญใส่อะไรเหมือนกันเพราะว่าเขาชอบซื้อมีคือเขามี
อ
item ที่เหมือนกันเนี่ยเยอะมาก
ก็ซื้อก็ไปซื้อพร้อมกันอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ไม่ไม่ได้ซื้อพร้อมกัน
ต่างคนต่างสั่ง
แต่คือหรอ
ใช่ครับแล้ว
หรือเขาตามเหมือนกับว่าพวกคนที่เขาแบบว่าช้อปปิ้งกันที่แบบว่าโหทำอันคือเลิศเออแบบเทรนเดียวกันป้าอะไร
ตามเทรนด์ไงเทรนด์แฟชั่นอะไรอย่างงี้
คล้ายๆกันนะน่าจะ
อย่างงี้ไหม
อืมเราก็จะดูอะไรเงี้ย
เราแต่งตัวคล้ายๆกัน
ไอ้เวลาไปซื้ออะไปไปแบบไปซื้อกับช็อปอะยังเข้าใจได้แต่แบบว่าอย่างเวลาออนไลน์อย่างเงี้ยเธอโดนของที่แบบสั่งกับมาถึงไม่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 ตรงกันบ้างไหม
อืม
ไม่ตรงปกอะเหรอโอ้เยอะแยะ
เออ
จริงๆมันก็มีแบบผิดไซส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าบางทีเราดูในเว็บแล้วพอเราได้มามันก็ไม่ไม่
อ่า ไม่พอดีตอนอ่า
หมายถึงว่าไม่พอดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
เคยเคย
คนคืออะไร
เคยสั่งนาฬิกาแบบเป็นนาฬิกาแบบแฟชั่นธรรมดาธรรมดาเลยครับสั่งมาปุ๊บเฮ้ยทำไมยังไม่มาวะอ๋อ
อ่า
มันเป็นแหวนนาฬิกา
ทุเรศนะอ๋อ
โคตรแย่เลย
เพราะในรูปแบบมันจะเป็นหมดเอ
มันเป็นนาฬิกาปกติแต่พอได้มามันเป็นแหวนนาฬิกากูแบบมึงอะไรมึงหลอกประชาชน
อ
ซูมอ่ะซูม
ถูก
เอ
อ่ะไอ้รูป
ออย่างเลยอ่ะ
มันเลิศนะ
ใช่
แต่ราคาก็คือเท่านาฬิกาจริงเลย
ราคาเท่านาฬิกาปกติแต่มึงอันนั้นมันเป็นแหวนคือสำเพ็งก็มีอย่างเงี้ย
ดีมึงไม่เปิดมาเป็นน้ำเปล่าอ่ะ
เออกูแบบโอ้โหอันนั้นน่ะเซ็งสุดในชีวิตเลยครับ
แล้วทำไงอ่ะก็ใส่แล้ววันนี้
ใส่
ใส่ไปเถอะ
ว่าแต่มันดูโอเคนะแต่ว่าหมายถึงว่าการขายอะ
อืม
หลักการขายคือขายเป็นเหมือนนาฬิกาธรรมดาแต่พอเอามาใส่แล้วเป็นแหวน
ใช่ครับ เป็นแหวนเป็นแหวนเออแล้วแบบ
มันย่อส่วนอะ
นาฬิกาเดินได้จริงด้วยแต่ไม่ต้องการไง
อืม
ไม่ได้อยากใส่แหวนแต่นี้นี่เขาเป็นสายถ้าอยากช็อปอะไรต้องได้
ต้องได้เลย
ต้องกรีด
ต้องได้
ต้องได้เลย
คุณหนูจะเอาอย่างนี้ถูกไหม
ต้องได้เลย
คุ้มข้างขนาดไหนความคุ้มคลั่งที่แบบว่าต้องได้เลยอะ
ก็อยากได้ก็อยากได้เลยเพราะว่าแบบอยากให้มันมาอยู่กับเราเร็วๆอ่ะมันจะรู้สึกมีความสุข
เออ
จริง
<laughs> มันเป็นโรคจิต
คือของอะของเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาทำงานกับเขาทุกวันใช่ไหม
เออ
เออ
ครับ
เออ
เขาสามารถให้คนไปส่งของที่กองก็ได้ที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้เลยดีกว่าที่เขาไปถ่ายอะ
ที่ไหน อืม
สมมติถ่าย
ก็แบบใส่หายอยู่สไลด์สไลด์อยู่ขอลองหน่อยได้ไหมครับส่งให้ลองหน่อยได้ไหมขอลองก่อนอะไรเงี้ยเขาก็ส่งมาให้ลองอะไรเงี้ยก็อยากรู้
สระบุรี
อืม
ว่าใส่ได้ไหมอะไรเงี้ย
ซึ่งซึ่งตอนนั้นหนูอยู่ตรงไหน
ได้ก็เก็บไว้ ก็แล้วแต่ก็อยู่บ้าน
ปราจีน ปราจีน
โอ๊ยปจีนดีไม่ถึงยังก็แบบว่าอยู่บ้าน
ปราจีนบุรีครับ อ๋อ
บางแค
บ้าง
ป่านพ
บาง
แบบว่า
วงศ์อะไรอย่างเงี้ย
เออหนองแข
ขนาดอยู่ใน safe house
เออ
ตอนนั้นอยู่ในบ้านมันนานไงเป็น
อืมอืม
หลาย
เออ
อืม
วันนะเจ็ดแปดวันแล้วโอ้โหมันไม่มีกำลังใจเล่นเกม
แล้วน้องเขาแบบ มันมัน
เออ
ทั้งวัน
เขา
ตื่นเช้าอะ
เออเข้าใจป่ะมันเล่นเกมทั้งวัน
แล้วตื่นแบบโอ้โหหกโมงเช้ามาบีบแล้วแปดโมงแล้วแล้วเออมันไม่มีกำลังใจอะ
เหมือนแม่เหมือนอยู่
มันไม่มีอะไรชื่นใจระหว่างวันเลยถูกไหม
ไม่คือมันต้องโดนบังคับให้อยู่ไงมันไม่สามารถออกไปได้แล้ว
เออเออ
ไม่ออกไปไหนไม่ได้
คือคนคนแบบพลันพลันแบบนี้ที่มันแบบพยายามออกข้างนอกอยู่ตลอดเวลาแล้วพอไปอยู่ในนั้นแบบยาวก็เลยแบบ
เออแล้วแล้วเวลาเวลาเขาเขาอยากได้ของแล้วไม่ได้อะเขาอาการเขาเป็นไงอะ
โอ้ยก็มีหงุดหงิดเหมือนกันนะ
ก็ก็จะหงุดหงิด
มีหงุดหงิดเหมือนกันนะ
มันมันมันก็จะเป็น
เอาไหม
feel แบบว่าคิดอยู่นั่นแหละแบบโอ๊ย
โอ๊ยทำยังไงอะทำยังไง
แล้วมันจะคิดยังไงเลยว่ายายคิดเผื่อไปแล้วว่าอุ้ยจะใส่กับอะไรดีภาพมันจะออกมาอุ้ยต้องเป็นอย่างนี้อ๋อออกมามันจะเป็นอย่างนี้มัน
เออ อ๋อพี่
เออ
มีแบบในหัว
เจมส์กันจะทำอะไรอ่ะเคยมี
ต้องนอนอยู่บนเตียงแล้วยั่วแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
ทำไมพี่ทำไม
ไม่เกี่ยวกัน
ออกมันคือความชุ่มชื่นหัวใจเนอะเหมือนเราอยากกิน
เนาะเอ็นดูเนาะ
อืม
ยำเราก็ต้องเอายำมาเลยอย่างงี้ถูกไหมยำปลาดุกฟูมาอะไรหรือยังอะไร
ใช่ใช่
อืม
อย่างเงี้ยถูกไหม
ความสุขของเขาความสุขของเขา
เออ
เออมันก็คนละแบบกันไป